ใครที่ทำออนไลน์แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตของตัวเองได้ มาฟังโจทย์นี้ <laughs> เล่นเกมก็มาเนรมิตชีวิตของตัวเองนะคะ เนรมิตชีวิตของตัวเองด้วยการเล่นเกมในทุกๆอย่างของชีวิตนะคะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนชีวิตแต่อยู่กับที่ ไม่กล้าก้าวขาออกไปนะคะ เจอสิ่งใหม่ๆ เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมใหม่ ก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้ กฎนี้เขาเรียกว่ากฎจักรวาล การเล่นเกมชีวิตนะคะ เราเป็นมิติที่ 3 ตอนนี้นะคะ มิติที่ 3 ก็คือ คนที่เป็นมนุษย์ธรรมดานะคะ มนุษย์ธรรมดาที่เราลงมาจุติบนโลกใบนี้ ใช้ชีวิตอยู่กับกาลเวลา ต้องการความสำเร็จนะคะ ต้องการเปลี่ยนชีวิต ต้องการมีความสุข ต้องการสร้างอารมณ์ทุกอย่างเลย คือเวลา ทำงานขึ้นอยู่กับเวลานะคะ ทำงานขึ้นอยู่กับเวลาบนโลกปัจจุบัน ดังนั้นสิ่งที่ครูพัชจะพูดถึงการสร้างของกฎแรงดึงดูดคือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนาคือจะได้รับคือจากความรู้สึก ไม่ใช่ความต้องการ ไม่ใช่การคิดเนาะ แต่จากความรู้สึกนะ อารมณ์ที่สามารถทำให้เราเปลี่ยนตัวเองได้